แห่แชร์โมเมนต์ พรพรรณ ปลอบรุ่นน้องทีมชาติไทยร้องไห้หลังเกมลีกเกาหลี วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไอ บี เค อันโทส ของ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทยเอาชนะ ไฮพาด ของ โมเม ธนัชชาสุขสด สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า หลังจบเกมมีโมเมนต์ประทับใจเมื่อ โมเมธนัชชา ได้เข้ามาพูดคุยกับ ชมพู่พรพรรณ รุ่นพี่ในทีมชาติดูเหมือนโมเมจะร้องไห้ก่อนที่ชมพู่กอดลูบหลังเพื่อปลอบใจทำเอาแฟนลูกยางชาวไทยประทับใจเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก นัดต่อไป ไฮพาด ของ โมเมธนัชชา พบ แทจอนชองกวานจังเรสปาร์ค วันที่ สิบสาม ธันวาคมส่วน ไอ บี เค ของ ชมพู่ พบ ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม